ก็สำหรับเกมในวันนี้นะครับ ก็เป็นไปตามที่เราซ้อมกันมานะครับ ก็ตามที่ ได้วางรูปแบบให้น้องๆเล่นนะครับ ซึ่งเราคิดว่าทีมเราอ่ะเป็นทีมเล็กครับ จะเป็นรองหลาย ๆ ทีมเลย เรื่องสภาพร่างกายเรื่องความฟิตอะไรต่างๆครับ เราก็จะวางแท็กติกมาก็เป็นการตั้งรับซะส่วนใหญ่ แล้วก็โต้กลับประมาณนี้ครับ แล้วก็ ส่วนวันนี้ผมคิดว่าเรามันเกินเป้าหมายที่เราต้องการแล้วนะครับ เราคิดว่าเป้าหมายปีนี้เราจะเอาแค่เข้ารอบพอนะครับ ตอนนี้เราเข้ารอบมาแล้ว แมตช์นี้ผมก็เลยอยากให้น้องๆเล่นเกมรุกมากขึ้น ผมก็เลยเปลี่ยนแผนเลย ให้เล่นเกมรุกบุกเข้าหาเขาเลย ไม่ต้องรับแล้วโต้กลับแล้ว อย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ แล้วก็ ส่วนตอนนี้น้องๆ เขาไปอุ่นเครื่องไปอุ่น กับทีมที่แข็งๆนะครับ ก็แพ้มา10 ลูกบ้าง8 ลูกบ้างทำให้แบบ การเล่นในวันนี้เขาดีขึ้นเขาพัฒนาขึ้นเขากล้าเล่นขึ้น ซึ่งรูปเกมก็ เราโดนนำไปก่อนลูกหนึ่งผมก็คิดว่า อาจจะเป็นเกมที่ยากนะครับ เราซ้อมจุดโทษมาด้วย คิดว่าถ้ายันเสมอได้อาจจะได้เล่นจุดโทษ แต่ก็ น้องๆพยายามกันได้ดีนะครับ ก็เกินคาด แล้วก็ ยินดีกับน้องๆด้วย แล้วก็ชื่นชมที่เขาตั้งใจเล่นเต็มที่ครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทีมตรงข้ามด้วยนะครับ เล่นกันได้ดีทำให้รูปเกมออกมาดีนะครับ สปิริตทีมการเล่น วันนี้ถือว่าโอเคไม่มีการรุนแรงไม่มีทะเลาะวิวาทอะไร ซึ่งก็ดีครับเป็นนิมิตหมายที่ดีของลีกล่างๆครับผม
เป้าหมายต่อไปของทีมวางแผนไว้ยังไงบ้างไหมครับ
ตอนนี้ไม่ได้มีแผนไปข้างหน้าขนาดนั้นครับ ก็เราจะดูแมตช์ต่อแมตช์นะครับ เพราะ ตอนนี้มันเกินเป้าที่เราคาดหวังไว้แล้ว ทีมต่อไปที่เราเจอก็เป็นทีมที่ค่อนข้างจะอยู่ในระดับสูงกว่าเราพอสมควร เป็นทีมแข็งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นกำไรของน้องๆนะครับ เราก็จะเล่นให้เต็มที่ครับ ครับผม